สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทางช่องเดี่ยววรวีร์นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาสั้นๆนะครับผมเอาสั้นๆอ่าผม สิพาพี่น้องมาฝึกลูกเล่นนะครับเอาสั้นๆให้พี่น้องมือใหม่ให้พี่น้องผู้ที่กำลังฝึกพื้นฐานเนี่ย อ่านำไปฝึกเพื่อเป็น อ่าลูกเล่นพื้นฐานนะครับซึ่งตัวนี้เป็นลูกเล่นที่สำคัญนะครับ ตั้งทางใหญ่พี่น้อง นะครับบ่รู้ว่าอยู่คีย์ใดแต่ว่าให้คิดซะว่าเป็นมีลามีนะครับ เพราะว่าเป็นทางใหญ่นะครับ อ่า บัดนี้ อ่าลูกเล่นที่ผมสิมาแนะนำพี่น้องนี่เป็นลูกเล่นง่ายๆนะครับลูกเล่นที่ทุกคน อ่าเคยเคยเฮ็ดแล้วก็เคยได้ยินบ่อยๆมันอยู่ใน ลายพิณทุก ทุกลาย นะครับเป็นลูกเล่นพื้นฐานตัวนี้แต่ว่าถ้าเราบ่รู้จักวิธีการฝึกเราก็สิ คือมือใหม่พี่น้องก็สิค่อนข้างสิ บ่ทันออกว่าเสียงมันสิเป็นประมาณใดนะครับนะครับ ลักษณะลูกเล่นคือสิเป็นพวกนี้ครับ ขั้นตอนนะครับวิธีนะครับคือ เฮาดีดแล้วกด นะครับดีดแล้วก็กดโน้ตลงไปนะครับ นี่นะครับ ดีดก่อนกดนะครับนี่คือเทคนิคลูกเล่นตัวนี้นะครับดีดแล้วจังกดโน้ตตามนะครับแบบนี้ครับ อ่าถ้าถ้าในลูกนี้บัดนี้ ลูกนี้ก็เป็นลักษณะการดีด แล้วกดโน้ตคือกันดีดก่อนกดคือกันแต่เพียงแค่ว่าเฮา เฮาอาจสิใช้โน้ตตัวแรกนี่คือกดไว้แล้วนะครับโน้ตตัวใดก็ได้ แล้วก็ค่อย อ่าตบโน้ตตัวที่สองลงไปดีดก่อนนะครับ อ่าประมาณนั้น อันนี้คือเล่นจากข้างบน มาข้างล่างก็คือ อ่าโน้ตตัวที่แรกอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็ตบโน้ตตัวที่สองอยู่ ต่อลงมานะครับ ลักษณะที่สองคือดีดจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับ อ่าผมให้มองว่าอันนี้ลงอันนี้ขึ้นแล้วกันนะครับ คันดีดขึ้นก็คือดีดโน้ตตัวแรก อ่า แล้วก็มาดีดตัวที่สองแล้วตบโน้ต นะครับ ตัวที่สองก็คือดีดสายเปล่านี่แหละ แล้วก็ตบโน้ตลงแต่ว่าเราดีดตัวแรกก่อน นะครับ นะครับอยู่สายหนึ่งก็ได้ นะครับ อ่าอันนี้เป็นการ ดีดขึ้นนะครับบัดนี้ดีดลงก็คือ นะครับ จังซี่ก็ได้นะครับหรือสิเป็น นี่คือเทคนิค เทคนิคการดีด ก่อนกดก็คือดีดมือขวาก่อนแล้วค่อยกด นะครับ สิใส่อ่า จากโน้ตก็แล้วแต่เฮาถนัดนะครับแล้วแต่เฮาสิลองฝึกค้นหาเบิ่งนะครับเทคนิคที่สองคือกด แล้วค่อยดีดนะครับ เนี่ยคือกดแล้วค่อยดีดนะครับกดไว้ก่อนแล้วค่อยดีดแล้วยกนิ้วออก กดไว้ก่อนแล้วค่อยดีด ถ้าเฮาบ่ยกนิ้วออกมันสิเป็นจังซี่ครับเป็นโน้ตตัวเดียวนะครับทีนี้คำว่าลูกเล่นก็คือ ยกนิ้วออกดีด กดแล้วดีดยกนิ้วออก มันจะเป็น เสียงก็คือเป็นตึ้นนั่นเองนะครับตึ้น ลักษณะคล้ายๆกันนะครับเล่นขึ้น อ่า หรือสิเป็น อ่าอันนี้เอามาสลับกัน กดก่อนดีดดีดก่อนกดนะครับเอามาสับสลับกัน นี่นะครับหรือสิเป็น นะครับ นี่คือการ อ่าใส่ลูกเล่นตัวนี้นะครับพี่น้องเอาสั้นๆให้พี่น้องไปฝึกเบิ่งบัดนี้ พอฝึกเป็นแล้ว นำไปใช้แบบใดนะครับ นำไปใช้ให้พี่น้องนำไปลองใช้ในในลายอ่าลำผู้ไทยลองเบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมสิลองเล่นให้เบิ่งสั้นๆนะครับ นะนะครับนี่คืออ่า การนำไปใช้นำลูกเล่นไปใช้นะครับถ้าเราบ่มีลูกเล่นตัวนี้ ลายสิเป็นจั่งซี้ครับ นะครับ อ่า แตกต่างบ่พี่น้อง ระหว่างมีลูกเล่น โอเคนะครับ เจ็ดนาทีอ่า ผมขอฝากลายนี้ ขอฝากเทคนิคนี้ให้พี่น้อง อ่า ไปฝึกนะครับ ไปฝึก เทคนิคนี้ มันก็เป็นเทคนิคพื้นฐานทั่วไปที่หลายๆท่านเล่นนั่นล่ะนะครับ แต่เพียงแค่ว่าผมเอามา อ่า เปิดจุดเริ่มต้นให้พี่น้องซื่อๆว่าดีดแล้วจั่งกด อ่า กดแล้วจั่งดีด กดไว้แล้วจั่งดีด ปล่อยออก ดีดแล้วจั่งกด อ่า คันกดโน้ตนี้ไว้ ดีดแล้วจั่งกดก็คือตัวนี้ตบลง นะครับ นั่นเป็นเทคนิคที่ อ่า เราต้องมีไว้นะครับ คนผู้ที่เล่นพื้นฐานฝึกใหม่ต้องฝึกพื้น พื้นฐานต้องฝึกลูกเล่นนะครับ ถ้าเราบ่ฝึกลูกเล่นตัวนี้เข้าไป ลายของเรามันก็สิแข็งนั่นเองนะครับ ผมสิย้ำๆพูดเรื่องนี้บ่อยๆนะครับ โอเคครับผม แปด นาทีแล้ว ผมฝากคลิปนี้ อ่า ให้พี่น้องมือใหม่นะครับ มือใหม่ แล้วก็ผู้ที่ยังค้นหาบ่ทันเข้าใจในรูปแบบตรงนี้อยู่นะครับ ก็คันสิมอง อ่า ในรูปแบบของคำเว้าก็คือเป็นลายตึ้นแต๋วนั่นแหละครับ ตึ้นแต๋ว ตึ้นแต๋ว หรือรุ่นตุ๋ย รุ่นตุ๋ย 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 ตึ้นแต๋ว ตึ้น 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 นะครับ แค่นั้นเองนะครับ แค่นั้นเอง แต่ว่าเราต้องเข้าใจว่าเราสินำไปใช้อยู่แบบใด อ่า นำไปใช้กับลายใดแหน่ มันจั่งสิคล้องจอง มันจั่งสิดูดี หรือว่านำไปใช้ใน ใน อ่า ช่วงใดนั่นเองนะครับ เนาะพี่น้องเนาะ คือจั่งซั้นสิเอามาใช้นี่ อ่า เอามาใส่นี่ นะครับ เอามาใส่ตรงนี้ มันก็ดูดี ดูน่าฟังนะครับเนาะ อ่า โอเคครับ เอาไว้ส่ำนี้ครับผม เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ